สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพิชยา เลิศล้ำ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรินทร์ สุพร เลขที่ 35 ค่ะ อยู่ชั้นม.4/12
ที่มาและความสำคัญของการศึกษาค้นคว้า วรรณคดีสำคัญในสมัยอยุธยาตอนต้น ส่วนใหญ่มีเรื่องเกี่ยวกับศาสนาพิธีกรรมและพระมหากษัตริย์ จึงมีเนื้อเรื่องคล้ายวรรณกรรมสุโขทัย ส่วนลักษณะการแต่งต่างกับวรรณคดีสุโขทัยเป็นอย่างมาก วรรณคดีในสมัยนี้แต่งด้วยร้อยกรอง ทั้งสิ้นคำประพันธ์ที่ใช้เกือบทุกชนิด คือโคลงร่างกาพย์และฉันท์ ขาดแค่กลอนส่วนใหญ่แต่งเป็นลิลิต คำบาลี สันสกฤต และเขมร เข้ามาปะปนในคำไทยมากขึ้น สถานการณ์วรรณกรรมสมัยอยุธยาถือเป็นช่วงที่มีความสงบสุขสลับกับสงครามโดยตลอด ทำให้งานด้านวรรณคดีว่างเว้นไปนาน จนกระทั่งถึงรัชสมัยของพระเจ้าทรงธรรม ซึ่งทรงเอาพระทัยใส่พระพุทธศาสนา จึงทรงพระราชนิพนธ์กาพย์มหาชาติขึ้น ถือเป็นวรรณกรรมสำคัญในช่วงนี้ แต่ก็ได้สูญหายไปเพราะผลกระทบจากสงคราม แต่อย่างไรก็ตามยุคทองของวรรณคดีสมัยสุโขทัย ได้แก่รัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพราะทรงเป็นกวีและยังชุบเลี้ยงกวีและมีนักปราชญ์อีกเป็นจำนวนมาก ช่วงดังกล่าวจึงเป็นช่วงที่กรุงศรีอยุธยามีความเจริญสูงสุด นอกจากนี้ในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช กรุงศรีอยุธยาได้มีชาวต่างชาติเข้ามาค้าขายและแลกเปลี่ยนศาสนาและวัฒนธรรม ตลอดจนมีวัฒนธรรมใหม่ๆเข้ามาในประเทศ ชาวไทยจึงมีความตื่นเต้นและหันมาศึกษาภาษาและศาสนาของตนมากยิ่งขึ้น วรรณกรรมในสมัยอยุธยาเป็นที่รู้จักมีดังนี้ เช่น ลิลิตพระลอ ลิลิตยวนพ่าย สมุทรโฆษคำฉันท์ งานพระนิพนธ์ของเจ้าฟ้าธรรมธิเบศร บทละครนอก
ลิลิตโองการแช่งน้ำ เป็นวรรณกรรมที่มีลักษณะเด่นที่ใช้ถ้อยคำสำนวนที่เข้าใจยาก และเป็นคำห้วนหนักแน่น เพื่อให้เกิดความน่าเคารพยำเกรงความพรรณนาบางตอนละเอียดลออ เช่น ตอนกล่าวถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และมีอำนาจก็มีกล่าวไว้มากมาย นอกจากนี้ยังใช้คำประเภทโคลงห้า และร่าย ซึ่งมีจังหวะลีลาไม่ราบรื่น สะดุดเป็นตอนๆ ยิ่งเพิ่มความขลังมากขึ้นอีกมาก ดังนั้นจึงจะสนใจศึกษาเกี่ยวกับคำศัพท์วรรณกรรมเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำ เพื่อให้เกิดความรู้จากการศึกษาหาคำศัพท์จากวรรณคดีดังกล่าวมาประยุกต์ใช้กับรายวิชาอื่น เช่น ประวัติศาสตร์ เป็นต้น วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อศึกษาคำศัพท์จากวรรณคดีเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำ ขอบเขตการศึกษาค้นคว้านะคะ วรรณคดีเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำ ประโยชน์ที่คาดได้ว่าจะได้รับ 1. การศึกษาค้นคว้าความหมายของคำศัพท์ที่ไม่เคยรู้ 2. ผู้ศึกษาได้เข้าใจความหมายของคำศัพท์ยากๆ 3. โครงงานนี้สามารถนำไปเผยแพร่ให้ความรู้กับผู้ที่จะศึกษาได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิดารัตน์ หาญวงศ์ เลขที่ 32 เอกสารที่เกี่ยวข้อง ดิฉันได้รวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องมาได้ดังนี้ค่ะ 1. คุณค่าของวรรณกรรม 2. ความหมายและความสำคัญของวรรณคดีลิลิตโองการแช่งน้ำ 3. ประวัติความเป็นมาของลิลิตโองการแช่งน้ำ 4. ประวัติผู้แต่ง 5. เนื้อเรื่องโดยย่อ 6. คำศัพท์และสำนวนภาษาค่ะ ในส่วนเนื้อหาของคุณค่าของวรรณกรรม วรรณคดีคือวรรณกรรม เป็นข้อเขียนที่ทรงคุณค่า สะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาที่ลึกซึ้งของผู้เขียน และผ่านการพัฒนามาอย่างยาวนาน ดังภูมิปัญญาทางสังคม ผ่านเนื้อหาที่แสดงถึงความเจริญทางจิตใจของคุณค่าของวรรณคดี หัวข้อ 2 นะคะ ความหมายและความสำคัญของลิลิตโองการแช่งน้ำ เป็นคำศักดิ์สิทธิ์ในพิธีสาบานความจงรักภักดีต่อกษัตริย์ และสะท้อนความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หัวข้อที่ 3 นะคะ ประวัติของลิลิตโองการแช่งน้ำ ผู้แต่งได้แต่งในสมัยพระเจ้าอู่ทอง โดยใช้ภาษาสมัยสุโขทัยเพื่อใช้ในพิธีแช่งน้ำพระพัด ข้อที่ 4 นะคะ ประวัติผู้แต่งสมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ คาดว่าเป็นคนในสมัยพระรามาธิบดีที่ 1 ซึ่งทรงมีความรู้ทางด้านพิธีพราหมณ์และการประพันธ์หัวข้อที่ 5 นะคะ เนื้อเรื่องโดยย่อสรรเสริญพระนารายณ์พระอิศวรและพระพรหมกล่าวถึง การสร้างโลกใหม่และการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ผู้สัตย์ซื่อได้รับความสุขและผู้คิดคดได้รับโทษสุดท้ายก็ยกย่องพระมหากษัตริย์หัวข้อที่ 6 นะคะคำศัพท์และสำนวนภาษาคำศัพท์และสำนวนภาษาลิลิตโองการแช่งน้ำวรรณคดีที่ใช้คำเก่า แต่ก็เป็นคำไทยแท้ส่วนมากทำให้อ่านเข้าใจได้ยากทำให้นักวิจารณ์สับสน ซึ่งแตกต่างจากวรรณคดีที่ใช้บาลีหรือสันสกฤตที่สามารถสืบหาความหมายได้โดยง่ายกว่าขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพิชยาพลาผล วิธีการดำเนินงาน อุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการดำเนินงาน 1. โทรศัพท์ 2. โน้ตบุ๊ก 3. อินเทอร์เน็ต และ 4. เว็บไซต์ต่างๆ วิธีการดำเนินงาน 1. คิดหัวข้อโครงงานเพื่อนำเสนออาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน 2. ศึกษาและค้นคว้าข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อโครงงานที่สนใจ คือเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำ ว่ามีเนื้อหามากน้อยเพียงใด และต้องศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมเพียงใดจากเว็บไซต์ต่างๆ และเก็บข้อมูลไว้เพื่อจัดทำเนื้อหาต่อไป 3. ศึกษาและเก็บรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อโครงงาน เพื่อมาวิเคราะห์และสรุปเนื้อหาที่สำคัญที่จะนำมาจัดทำโครงงาน 4. ลงมือปฏิบัติการจัดทำโครงงานเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำ นำเสนอรายงานความก้าวหน้าของงานเป็นระยะระยะ ซึ่งอาจารย์ที่ปรึกษาจะให้ข้อเสนอแนะต่างๆ เพื่อให้จัดทำเนื้อหา แก้ไข และนำเสนอที่น่าสนใจต่อไป ทั้งนี้เมื่อได้รับคำแนะนำก็จะนำมาปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น 5. จัดทำเอกสารรายงานโครงงานลิลิตโองการแช่งน้ำ เพื่อใช้ในการศึกษา 6. ประเมินผลและรายงานโครงงานต่อครูที่ปรึกษา การวิเคราะห์ข้อมูล คณะผู้จัดทำค้นคว้าข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อโครงงานที่สนใจหลาย ๆ เว็บไซต์ เพื่อนำมาเปรียบเทียบความเหมือน ความแตกต่างกันของข้อมูล และนำมาดัดแปลงเป็นภาษาพูดของตัวเอง เพื่อจะได้ง่ายต่อการศึกษาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐธิดา แก้ววันทะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/12 เลขที่ 7
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวศศินาภัส สิริชุมพล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/12 เลขที่ 32 บทที่ 4 ผลการวิเคราะห์ข้อมูล การศึกษาโครงงานเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาคำศัพท์ที่ปรากฏในวรรณคดี โดยศึกษาคำศัพท์จากกลอนอย่างละเอียด ดังตัวอย่างต่อไปนี้ กล่าวถึงน้ำฟ้าฟาดฟองหาว ดับเตโชฉ่ำหล้า ลาดินสีดาวเรืองแอ่น ลมกล้าหวนไปมา น้ำฟ้าหมายถึงน้ำฝน ฟองหาวหมายถึงเป็นระลอกคลื่น ดับเตโชหมายถึงดับไฟ แลเป็นแผ่นเมืองอินทร์ ขุนแผนแรกเอาดินดูที่ เมืองธาดาแรกสร้าง ทุกยั้งฟ้าก่อคืน ธาดาหมายถึงสร้าง เอาดินดูที่ หมายถึงดูที่อันสมควร ยั้งหมายถึงชั้น
ฟองมันที่สาม ดีร้ายบอกคนจำ ผีพรายผีชอนหมื่นดำช่วยดู กำรูคลื่นเป็นเปลว บ่ซื่อน้ำตัดคอ ผีชอนหมายความว่า ผีสูงใหญ่ดำมืดน่าเกรงขาม กำรูหมายความว่า กรูกันเข้ามา อาการที่มาพร้อมๆกัน เปลวหมายความว่าไฟที่ลุกโชน ฟองมันที่สี่ ว่นว่นตาขอเรือง เป็นพระศูนย์ส่องหล้า เป็นเดือนดาวเมืองฉ่ำ เห็นฟ้าเห็นแผ่นดิน พระศูนย์หมายถึง พระอาทิตย์ เมืองฉ่ำหมายถึง เมืองที่อุดมสมบูรณ์ ฟองมันที่ห้า ฟ้ากระแฉ่นเลือนผยองช่วยดู เอาธงเป็นหมอกไว้ เจ้าผาดำสามเส้าช่วยดู แสนผีพึงยอมท้าว กระแฉ่นหมายถึงดังสนั่น สามเส้าหมายถึงเรียกความรักที่ชายสองคนรักหญิงคนเดียวกัน หรือหญิงสองคนที่รักชายคนเดียวกัน พึง หมายถึง ควร น่า จำเป็น ต้อง บทกลอนที่ดิฉันพูดมาข้างต้น เป็นเพียงการยกตัวอย่างคำศัพท์ และยังมีบทกลอนอื่นที่มีคำศัพท์เช่นเดียวกัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวโชติการัตนปัญญา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/12 เลขที่ 11 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรนันท์อนุรักษ์เลขที่ 13 ชั้นม.4/12 ค่ะ เริ่มต้นที่คำนามนะคะคำว่ากระทู้หมายความว่าหลักหรือเสารั้วค่ะ กรรมนะคะคืออายุของโลกตามคติของพราหมณ์ค่ะ กล้าเลอหาวหมายความว่ากล้าหาญอย่างยิ่งค่ะ กลอยคือชื่อไม้เถาที่มีหนามค่ะ แกล้วกล้าหมายถึงกล้าแกร่งค่ะ เกล้าสี่หมายถึงพระพราหมณ์ค่ะ เกลอหมายถึงเพื่อนรักหรือเพื่อนสนิทค่ะ ไกหมายถึงใจ ขันสดหมายถึงขันน้ำค่ะ ขุนกล้าแกล้วขี่ยุงหมายถึงคนที่อวดเก่งโอ้อวดเกินจริงค่ะ ขบถหมายถึงผู้ทรยศค่ะ เข้าธูปเทียนคือการประกอบพิธีกรรมในการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เขี้ยวสรคานหมายถึงเขี้ยวงาม ซื่อหมายถึงคนที่ซื่อสัตย์ค่ะ ค่ำหมายถึงช่วงเวลากลางคืนค่ะ
ส่วนคำกริยาที่เรายกตัวอย่างมานะคะ จะมีคำว่า เกี้ยว หมายถึงพัน รัด เกล้าคอง หมายถึงปกครอง ดูแล เข็นเขี้ยว หมายถึงกัดฟัน ดับเดโช หมายถึงทำให้ดับฤทธิ์หรือหมดอำนาจ ต้อน หมายถึงขับไล่ให้ไปรวมกลุ่ม ตริไตรหมายถึงพิจารณา คิดทบทวน เบียดแป้ง หมายถึงบดขยี้ พุ่ง หมายถึงกระเด็นออกอย่างรวดเร็ว รอนราน หมายถึงปั่นป่วน ลานทัก หมายถึงทำลายให้พังพินาศ คำวิเศษนะคะ ได้แก่คำว่า กระแฉ่นหมายถึงดังสนั่น แกล้วหมายถึงองอาจ ว่องไว ขจร หมายถึงฟุ้งกระจาย จันไร หมายถึงเลวทราม พราย หมายถึงแวววาว วิบวับ รางช้าง หมายถึงงาม หรือโดดเด่นค่ะ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานการศึกษาคำศัพท์จากวรรณคดีเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ